ทุกคนเนี่ยเราก็อยู่ตอนที่หน้าวัดมฤคทายวันฮะเราไปดูด้านในกันฮะว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างครับก็เขาติด แสงสีเสียงนะครับมีหนังกลางแปลงโอ้โหดูสินะฮะมีคนมาคุมเสียงโอ้มันนึกถึงสมัยยุค เก้าสิบ แล้วก็ตรงนี้ก็ จะมีตกแต่งงานอีเวนต์นะครับพวกดอกไม้ดอกไฟรูปร่างผีเสื้อราตรีอะไร เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็จะมีซุ้มอันนี้ซุ้มหัวใจซุ้มดาว แบบนี้มาแบบครอบครัวพ่อแม่ลูกเนี่ยชอบมากเลยนะแบบนี้นะมาถ่ายรูปกันเช็คอินกันฮะตอนนี้ ก็มีหนังกลางแปลงนะอยู่ข้างๆนะโอ้โห ก็เป็นอะไรที่บรรยากาศที่ย้อนยุคดีมากครับสำหรับงานสงกรานต์นะครับ นี่ครับซุ้มนะฮะ ซุ้มด้านในเข้าไปนะมันก็จะมีทางลอดอุโมงค์เข้าไปข้างในก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นรดน้ำพระอะไรนี่นะสรงน้ำพระ ข้างในก็จะมีการ จำหน่ายธูปเทียนทองนะฮะ พวกสังฆภัณฑ์อะไรก็เป็นซุ้มกฐินนะซุ้มผ้าป่านะก็สามารถที่จะเอาเงินไป หนีบไว้ข้างบนได้นะครับช่วยกัน ทำบุญ นะแล้วก็ตอนนี้ก็เขาก็มาหยอดเงินหยอดอะไรกันทำบุญกันนะที่พระอันนี้เราไปถึงทางบันไดขึ้นโบสถ์นะครับก็จะมีพระ นาคราชนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของโบสถ์ทั่วไทยโดยทั่วไปนะก็มีระฆังก็ทำวับขึ้นไปครับฟิวฟับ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 ขึ้นไปเชียบชับเชียบชับนะครับแล้วก็รอบไปรอบโบสถ์นะครับแล้วก็โอ้โหสวยงามนะสีสันสวยงามมากยามกลางคืนตอนนี้เราก็มาหยุดกันครับที่ด้านข้างของโบสถ์นะครับทางลงบันไดลงไปนะครับตอนนี้นะฮะเราก็จะที่นี่ก็เป็นหัวสิงหัวหนุมานนะฮะแต่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ธงธรรมจักรนะครับแล้วก็กำลังปลิวไสวอย่างสวยงาม นะสีเหลืองอารามแล้วก็ตรงนี้เป็นธงชาติไทยนะฮะกำลังปลิวตัวนี้ก็เราเป็นทำเป็น slow motion นะครับแล้วก็ตามบัฟลงไปด้านล่างบันไดนะครับแล้วก็เราก็มาหยุดกันที่ตรงนี้ก็จะเป็นช่อใบระกา เป็นคล้ายๆเป็นร่มนะครับนี่เป็น ดอกไม้จันทน์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นนะถ้าไอย้อนอีกทีนะไปที่องค์พระใหญ่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่วงโบสถ์โอ้ก็สวยงามนะครับก็ประดับดอกไม้ พวกแสงไฟแสงสีเสียงโอ้ถือว่าอลังการงานสร้างใช้ได้เลยนะฮะเนี่ย นะฮะแล้วก็นี่ก็อีกมุมหนึ่งของด้านขวาของโบสถ์นะฮะ ก็เป็นลานจอดรถตรงนี้ก็เป็นที่ให้เด็กมาวิ่งเล่นกันนะเป็นสวนสนุกนะตรงนี้นะ ก็ตรงนี้ก็ข้างๆที่เด็กวิ่งเล่นก็จะมีอีกมุมนึงนะมุมเสยขึ้นเข้าไปข้างในนะมันก็จะมีเป็นจุดโดดเทมโพลีนของเด็กๆนะครับโอ้โหสนุกสนานบันเทิงกันนะโดดกันใหญ่เลยครับผมแล้วก็มีพ่อแม่อยู่ข้างๆครับช่วยดูแลกันก็ถือเป็นบรรยากาศความเป็นไทยที่มีความผูกพันที่ดีนะครับว่าเพื่อความสามัคคีในครอบครัวนะครับ นั่นตรงนี้ก็อีกมุมของร้านขายหมึกย่างครับ ก็เป็นด้านหน้าก็โอ้โหแถวบนสามสิบแถวกลางยี่สิบแถวล่างสามตัวร้อยตรงนี้น้ำสมุนไพรมีทุกอย่างน้ำกระเจี๊ยบแล้วก็ตรงนี้เป็นไส้กรอกอีสานไส้กรอกลมควันนะครับก็โอ้โหตัดภาพมาข้างต้นตาลนะครับเป็นสัญลักษณ์ของเพชรบุรีนะก็นี่ก็อยู่ติดใบช่อระกายอยู่สองอันนะครับตอนนี้ก็ถ่ายมุมเสยเพื่อจะเห็น low light ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เพื่อนก็จะเห็น low light นะครับเป็นแสงต้นไม้อะไรก็กระทบกันเราจะเห็นตัดภาพมาที่ร้านขนมเบื้องขนมโตเกียวโบราณนะเด็กกำลังใส่ซอสใส่อะไรนะโอ้โหอย่างชำนาญนะครับช่วยพ่อแม่ขายคอเนี่ยก็แม่ก็หยอดฝอยทองลงไปนะครับโอ้ก็ ดูสวยงามน่ากินนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นขนมเบื้องโบราณครับผม โอ้น่ากินนะผมผมเบื้องก็ขนมโตเกียวเหมือนกันนะ อันนี้ก็มาไก่ย่างครับผมสุดท้ายไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเราจะเอาไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวานะครับตอนนี้ก็ขายกันแทบไม่ทันคนออกันเต็มครับอร่อยมากโว